สวัสดีครับพบกับTKrangersครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาเปิดเกียร์ น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วผมว่าผมเปิดครั้งสุดท้ายดีกว่านะครับได้ไม่ได้ก็จบกันแล้วนะครับคือเดือนหน้าพฤศจิกานะครับเน้นย้ำก่อนนะเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นรอบปกตินะครับก็เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์กบคือพฤศจิกาจะไม่ได้มีเกียร์ที่เป็นรอบพิเศษนะครับพอเป็นเกียร์กบปุ๊บเนี่ย เกมไม่น่าจะได้อะไรเยอะผมก็เลยคิดว่าเกมน่าจะเอาเกียร์พิเศษเพราะว่าของปีที่แล้วเนี่ยก็ไปเอาพวกเกียร์ครบรอบอะไรมาประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมเดาทางว่าเกมจะเอาเกียร์ของตัวเกมนะที่เป็นเกียร์พิเศษเนี่ยอาจจะแบบ ครบรอบสักอย่างหนึ่งนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นดาบราชาจระเข้ก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยก็กักรูบี้เอาไว้บ้างนะครับส่วนคนที่วางแผนแบบ ดองยาวๆไปธันวาเนี่ยอันนี้ก็น่าเปิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าธันวาคมเนี่ยโคลาโบนะครับเน้นย้ำก่อนนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับป้องกันจะเป็น7ดาวซึ่งแน่นอนเกียร์ป้องกันมันเป็นโคลาโบจะเป็นเกียร์ธาตุมันก็จะเลือกอัพเกียร์ธาตุได้นะครับส่วนตกแต่งนะครับเป็น8ดาวนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์ก็จะ ถ้าไม่พลิกล็อกจะเป็นอัพมืดนะเพราะอย่างที่บอกว่าโคลาโบเนี่ยมันแสงมา4รอบอ่ะมันไม่น่าจะแบบว่าเยอะขนาดนั้นนะก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเป็นอัพมืดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไปรอเปิดกันนะครับส่วนคริสต์มาสเนี่ยมันจะเป็นวันที่20 กว่าๆนะครับแล้วก็ต้องวางแผนเลยนะครับเพราะว่ามันจะเห็นหน้าเกียร์โคลาโบก่อนอ่ะก็วางแผนเปิดอะไรก็เอาตามนั้นแล้วกันเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยมีเกียร์ชิ้นใหม่นะแต่คริสต์มาสจะไม่มีการันตีนะเพราะว่าการันตีจะเป็นของโคลาโบอ่ะฉะนั้นเนี่ยจะเปิดเกียร์อะไรก็เอาตามนั้นอ่ะส่วนของเดือนนี้เดี๋ยวผมเปิดเพราะว่า เราต้องการโดนนะครับแล้วก็ช่องกลางป้องกันนะครับได้มาก็แน่นอนใช้ดีแน่นอนนะส่วนใครอยากจัด Ranger Gear Pack เดือนนี้ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกาชาดกด Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วนะครับอยากได้เติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็ว ACK นะครับแปะลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้ description คลิปนะมาสนใจไปจัดกันได้นะเจ้านี้คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะนะครับขอให้ได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน ACK นะครับ มาดูกันไม่รู้ว่าจะประคองมาร์ท2ได้ไหมเพราะว่าเล่นไปล่าสุดประมาณ2 ทุ่มกว่าให้ยืนลีกอยู่ชั่วโมงกว่าเลยนะ เสี่ยงหลุดอยู่กันนะเนี่ยอาจจะต้องวัดใจกับบอทนะครับว่าบอทเราจะโหด หรือเปล่า หลุดจริงๆด้วยนะครับเพราะว่า เล่นล่าสุดมัน2 ทุ่ม <laughs> 2 ทุ่มกว่าๆนะแล้วก็ไม่ได้เฝ้าเลยนะครับ นะครับโดนตี เป็นยังไงบ้างนะก็อย่างที่ ทดสอบนะครับว่าเอาเบาล็อกออกก็เป็นการทดสอบนะของผมคือจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวสุดท้ายผมก็จะต้องเอากลับมาเล่นแหละเพราะว่าเดือนนี้ผมจะใช้รูโดกับเอนจินไปก่อนเดี๋ยวสุดท้ายผมก็จะใช้ล็อกกลับมาเหมือนเดิมนะนะไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะอ่ะเปิดเกียร์กันนะครับ คือผมต้องการจะทดสอบให้ดูว่าแบบเฮ้ยมันจะแบบว่า มีผลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะโอเคผมเน้นเปิดที่ตู้นี้นะครับเพราะว่าอยากได้แสงเอาไว้ก่อน นะครับจะได้มีเกียร์นะไม่ใส่ล็อกก็ใส่ตัวเบาแสงโสมซึ่งเบาแสงโสมเก่งนะเป็นตัวป่วนที่ค่อนข้างจะเก่งมากคือหลายคนก็ร้องเลย <laughs> ร้องเลยอ่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าอย่าไปดูถูกนะครับซึ่งผมเนี่ยทำบอกไปหมดแล้วนะครับว่าอย่าไปว่ามันนะเพียงแต่ว่าตอนนั้นนะผมแค่คาดหวังว่ามันจะเป็นตัว meta แสงทาง damage แค่นั้นเองครับ แต่ว่าพอออกมาเป็นตัวป่วนก็คือทำมาโหดเพราะว่าเราก็สงสัยแล้วว่าเฮ้ยพอเป็นตัวละครบาวปุ๊บอะไรต่างๆนะครับก็ตามนั้นเรียกได้ว่าคนร้องหากันเพียบเลยตัวค่อนข้างจะโกงอ่ะไม่ออกส่วน Ranger ก็พักแล้วนะไม่เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บเอาไว้ ลุ้นนะครับส่วนตู้พิเศษแทรก นะครับอันนี้คือบอกไปแล้วว่ามัน 50-50 นะคือสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูทั้งสัปดาห์ถ้าไม่มีก็คือจบแล้วนะครับ20-24 จันทร์ถึงศุกร์นะถ้าไม่มีตู้แทรกก็ไม่มีแล้วนะครับก็ได้ดองไปเก็บกันในส่วนของพฤศจิกานะเพราะว่าพฤศจิกาเนี่ยผมเดาแล้วนะครับว่ามันน่าจะมีตู้พรสวรรค์มานะในตัวของรอนครับกับตัวของโคนิเมตส่วนของเดือนนี้เดี๋ยวลุ้นแล้วกันว่าจะมีหรือไม่มีถ้าไม่มีก็ดองนะครับ ส่วนฮาโลวีนเน้นย้ำก่อนเมื่อวานทำคลิปเนี่ย เขาบอกมีคนถามเยอะว่าจะมีกิจกรรมไหมคิดว่าอาจจะมีกิจกรรมแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวไปรอดูไลฟ์ทางการรอบนี้ผมไปออกรายการด้วยนะก็เดี๋ยวไปรอดูว่า จะมีอะไรที่เกี่ยวกับ ฮาโลวีนไหมนะครับแต่มันก็เผลอๆอาจจะเห็นก่อนแต่ก็เดี๋ยวรอดูนะคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในส่วนของฮาโลวีนนะครับ มาเปิดกันต่อ ID4 นะครับมารอบนี้ ID4 ได้เกียร์ไปแล้ว ได้เกียร์ไฟนะครับ ได้ไฟไป2ชิ้น โอ้โหออกดีเหลือเกิน แล้วผมต้องเอาอะไรวะเนี่ย เปิดตู้นี้กันโอเคเอาไม้บ้าง เอาไม้บ้างครับได้หน้ากากแก๊สมาก็ เอาไปใส่ไลออส <laughs> ดีไหมนะเอาไปใส่ไลออสนะครับคืออย่างที่บอกนะการจัด Ranger การใช้ Ranger นะครับมันคือระหว่างทางนะถ้าเป้าหมายไปจบที่เดียวกันก็คือโอเคนะครับ เอาแบบเล่นให้สนุกอ่ะบางที Ranger มันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะ โอ้โหแล้วรูบี้ก็มีแค่นี้ด้วย มาไปกันต่อ ID 5นะครับ5ได้ Ranger โอ้โหเกียร์อยากได้นะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะไอ้รอบนี้ผมยังไม่ได้เกียร์เลยเหรอวะเนี่ยอ๋อได้ไปชิ้นหนึ่งอ๋อได้ใส่รอนไปแล้วเหลือช่องกลางนะ อยากได้เพิ่มอีก อยากได้เพิ่มอีกนะครับ ผมขอชิ้นนี้แล้วกันเพราะว่ารอนมันมี damage ได้ด้วยนะครับแล้วรอนนี่คือจริงๆรอนกับตัวของบาวสังสมเนี่ยเอาจริงผมว่ามันเบียดเบียดกันเลยนะแต่ว่าบาวสังสมอะ skill ใหม่ผมบอกไปหมดแล้วอะว่าพวก skill ใหม่อะเกมก็มักจะอวยอะคือรอนก็เป็น skill ยกลอยนะก็ถือว่าเป็น skill ใหม่ที่เกมก็จะ อวยอยู่นะครับแล้วก็ skill บาวสังสมอะมันใหม่ล่าสุดเลยอันนี้คือมันอวยแน่ๆแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยมีไว้ก็ดีนะครับ โอ้โหแล้วก็ไม่ออกครับ Ranger โอ้ Ranger ไม่มีอะไรน่าเปิดเลย นะตู้คู่เทพมีคนถามเข้ามาว่าจะมาอีกหรือเปล่าคิดว่าน่าจะมาอีกสักครั้งหนึ่งนะฉะนั้นเนี่ยใครชอบ Ranger ก็รอได้นะครับ มาไปกันต่อ ID 6นะครับนี่ ID 6ผมมีตัวนี้นะบินนี่คือเรียกได้ว่า บอสมืดก็มีอัพมืดนะอันนี้คือยืนเพชรหนึ่งแบบสบายๆเลย ID นี้แบบผมแทบไม่ได้เล่นนะส่วน power เดี๋ยวรอ max นะครับก็จะเปิดเกียร์ต่อนะครับเพราะว่า มีเอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมไม่ค่อยอยากเปิดตู้นี้เลยผมว่าออกยากว่าเอาตู้นี้แล้วกัน ตู้ใหม่ใช้ไรกว่า จะให้ทิ้งท้ายไหม มารุ้นกันครับส่วนใครที่จะแบบวางแผนไปเปิดธันวาก็ไม่ได้ผิดนะแต่อย่างที่บอกครับว่าขาดโดนเยอะๆผมว่าเดือนนี้ ถ้าโชคดีนะคือผมว่ามันก็ถือว่าออกดีอยู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องของดวงอ่ะผมไม่สามารถที่จะฟันธงให้ได้เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าโชคดีจะจัดสมมติว่าบางคนโชคดีจะจัดเลย แล้วไปเปิดได้ในเดือนธันวาเนี่ยนะครับโคลาโบไม่มีโดนนะคือโดนมันจะไปเป็นคริสต์มาสไง ฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นเดือนที่ผมบอกเลยครับว่า ต้องอึดจริงๆอ่ะใจต้องแน่นนะ ครับต้องนั่งทับมือให้ได้แบบว่าจริงๆจังๆเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันเหนื่อยนะเพราะว่ามันเห็นโคลาโบก่อนนะครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับจะดองไหวไหมล่ะกว่าจะไปถึงคริสต์มาสนะตั้งวันที่20กว่าครับนานอยู่เหมือนกันนะครับ มาไปกันต่อ ID 7นะครับ ID 7เปิดอะไรวะเนี่ย Ranger ยังไม่เป็นชิ้นไม่นานเลยนะ Ranger combo นะครับเปิดหาโดนไปง่ายๆแล้วกัน มาตู้นี้ครับ มาโลหิตนะน้องๆก็ถามกันเยอะครับคือมันเป็นค่าเกียร์ ใหม่ นะครับก็เน้นใส่สายพลังผมไปทดสอบหมดแล้วนะใส่ไหวพริบใส่ว่องไวไม่ค่อยเห็นผลเห็นผลน้อยใช้คำนี้ดีกว่าคือมันต้องเห็นผลอยู่แล้วล่ะแต่ว่า มันเห็นผลน้อยครับ Ranger มันค่อนข้างจะ บางอยู่แล้วอ่ะใส่ไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเอาไปใส่สายพลังดีกว่านะ โอ้โหรอบนี้เกมไม่ให้ ID นี้ ID ดองด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิด Ranger ทิ้งๆคว้างๆมาก่อนแล้วกัน คือดองแล้วแบบโมโหอ่ะ เอาจริง ดองแบบว่าจริงๆตั้งใจว่ารอบเนี้ย น่าจะแบบ น่าจะดีกว่านี้นิดนึง ตอนนี้คือมันเสริมแบบเสริมจัดๆเลยนะ แต่ว่าผมเอามาเล่นแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าก็ใช้ดีนะครับแต่ก็ข้ามเดือนก็ตามนั้นแหละ นะว่ามีโอกาสที่จะหลุดทีมนะ เพราะว่า Ranger อยู่ในระดับเก่งมาตรฐานแต่ว่า มันปลายปีแล้วอะเดี๋ยวมันคงมี Ranger ที่เก่งกว่ามาตรฐานอะฉะนั้นนะได้มาผมว่าหลายๆทีมที่แบบโหดๆนะก็อาจจะมีโอกาสหลุดทีมหรือบางคนแบบก็เลือกที่จะไม่เปิดเลยไหนๆก็รู้แล้วครับว่าใช้ทีมเดิมเล่นได้นะครับข้ามเดือนเดี๋ยวมันก็หลุดทีมก็เลือกที่จะไม่เปิดเลยแต่บางคนเขาแบบเปิดนะอาจจะแบบชอบโดยตรงหรือไม่ก็เหมือนผมเนี่ยก็เปิดเอามารีวิวครับแล้วก็เล่นให้ดูครับว่าเฮ้ยมันก็เล่นได้นะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ มาเปิดกันต่อ ID 9 นะครับเนี่ย ID เนี้ยผมเปิดได้ power พอ1ใช่ไหม กระเสือกกระสนมาก เอาเจมม่วงนะคือไม่อยากเสียกบนะครับคือแอบลุ้นว่าเดือนหน้าขอแบบมีตัวเปลี่ยนร่างแล้วกันนะครับผมจะมาคอมโบแบบตึงๆเลยนะอันนั้นเดี๋ยวหาเกียร์ไว้ก่อนแล้วกัน เปิดตู้อะไรก็ไม่ออกแล้ว ตอนนี้คือดวงมันดับไปหมดแล้วครับผมก็เลยเปิดทิ้งท้ายละ เรียกได้ว่าไม่ได้ก็ไม่เอาครับ ไปรอลุ้นโอกาสหน้าดีกว่าคืออย่างที่บอกเรานะครับว่าการเปิดกาชาเนี่ยถ้าไม่ได้มีการันตีหรือแม้กระทั่งการันตีแค่แบบขั้น1ขั้น2อย่างนี้เนี่ยมันไม่สามารถไว้ใจได้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกเนอะ นะครับฉะนั้นในการเปิดบางทีแบบเดือนนี้ตั้งใจจะออกแน่ๆก็ไม่ออกครับไอเดือนที่ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดมันออกนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแบบแบ่งเปิดย่อนเปิดสักนิดนึงมันก็น่าสนใจเนอะ หรือไม่ก็ดองยาวดีกว่าโอ้อันนี้ก็ยังดีนะ ชิ้นนี้มันก็ยังใช้ได้ครับ โอ้โหจะให้ชุดเกราะอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น เอ้ยท้อครับ Ranger เปิดนิดนึงย่อนไว้ย่อนไว้ อย่างที่บอกครับเปิดไว้ก่อนถ้ากบไม่พอหรือแบบตั้งใจจะเอากบไปปั้นตัวโหดๆก็เอาตามนั้นครับแต่ Ranger เนี่ยมันมาแค่เดือนเดียวนะ เดี๋ยววันหนึ่งเผื่อแบบอยากจะใช้จริงๆครับหรือแบบอยากจะแบบ มาใช้ประโยชน์ตี raid ตีบอสหอคอยอะไรประมาณนี้ก็ค่อยหยิบจับมาใช้ กบเหลือๆนะครับยังใช้ดีอยู่ก็ค่อยเอามาปั้นนะหรือไม่ก็เอามาสะสมจริงหย่อนไปก่อน15ใบ20ใบอ่ะเผื่อแบบมีโชคเงี้ยนะ เพราะว่า Ranger มันไม่ได้แบบทุเรศทุรังนะครับเผื่อวันนึงอยากจะหยิบจับมา combo นะครับ อย่างบาวแสงโสมอย่างเงี้ยมันกระเด็นไหวพริบใช่ไหมไอตัวนี้ stun ไหวพริบ หยิบมา combo ได้อย่างบน top ตั้งนานเนี่ย ผู้เล่นบางคนยังเอาเอมิเลียมาใช้เลยนะฮะเล็มเนี่ยปกติแล้วแต่เอมิเลียก็มีนะบางคนเกินมาใช้ครับเพราะว่าความสามารถเขาก็ เอามาช่วยได้นะครับ เอมิเลียนี่น่าจะ stun ว่องไวใช่ป่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วถ้า stun ว่องไวเนี่ยลีก top เนี่ยน่าจะเอามา stun บินดุนะครับ stun บินดุ stun โซดาเพราะว่าบน top ตั้งนานเนี่ยตัวแบบที่โกงๆหน่อยมันจะเป็นโซดากับตัวบินดุนะครับที่แบบว่าจัดการลำบาก โอ้โหไม่ออกอะไรเลยชีวิต มาเปิดกันต่อ ID แฟนบินดุครับID สุดท้ายนะครับก็ยืนเพชรหนึ่งสบายๆนะตอนนี้เหลือแค่ปั้น นะไอ้บาวแครอทนะคือ ID นี้นี่คือรอนก็มีครับไอตัวนี้ก็มีนะไอนี้ก็มีครับ ลีกยังไม่ได้ดันเพิ่มเติมนะก็ยังเล่น ลีกสูงสุดที่ Master 2นะครับ แต่ดูดีมีอนาคตนะ ID นี้ครับเหลือแค่เกียร์เนี่ยแหละ เหลือเกียร์นะดูแล้วธาตุน้ำไม่มีผมเปิดตู้ แสงนะกันอ่ะเกมใจดีหน่อย ID นี้ดวงมันดีใช่ไหมเอาให้สุดเลยเพื่อน เอาเลยถุงมือสักชิ้นหนึ่งโดนสักชิ้นหนึ่งพอละ เอาแค่นี้พอใจแล้วครับ จัดมาหน่อยสิ โอ้โหมันจะเกลือทุก ID เลยได้ไงวะเนี่ยคนอื่นเขาเปิดเลยโคมโคมครับ โอ้โหเรานี่รถคว่ำเลย โคมเหมือนกัน โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเผื่อต้องใช้นะครับอ่ะ Ranger ขอหย่อนนิดนึงอ่ะเพราะว่าเปิดได้ engine มาแล้ว เผื่อได้พรเพิ่มเติม นะครับเสริมให้โหโลเกียไม่ได้เพิ่มมา โอ้โหทำไมรูบี้ PVP เราไม่ได้แล้วอะคือเหมือนแบบไปออกตอนแรกๆซะเยอะนะแล้วก็แบบไม่ออกแล้วเกมไม่ใจดีแล้วอันนี้เปิด4รอบ เปิด20ใบอย่างที่บอกหย่อนเปิดไปก่อน ผมได้มาผมปั้นนะคือคอมเมนต์บอกว่าพี่นะบอกว่าเก่งไม่เห็นปั้นนะครับผมปั้นนะแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบปั้นถึงเจ้าดาวแม็กนะครับเพราะว่าเราก็จะเก็บไปปั้นตัวเก่งอยู่เหมือนกันแหละนะครับตัวเก่งตัว combo ตัวใช้นานนะครับแต่ตัวพวกนี้ผมก็จะเน้นใช้ที่ hyper max ส่วนน้องๆที่ถามเข้ามามีเยอะนะผู้เล่นใหม่นะครับหรือผู้เล่นที่เล่นมาสักพักนึงเนี่ยก็จะถามว่า Ranger ควรจะขึ้น9ดาว160ไหม หลังๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันจะใช้ยากขึ้นนะครับถ้าจะขึ้นนะครับ มี3กรณี1คืออยากได้กบม่วงในภารกิจพิเศษในกรณีเป็นตัวใหม่ของเดือนนั้นนะ อยากได้กบม่วงใช่ไหม ขึ้น9ดาวมันได้นะครับอันนี้คือถ้าสมมติอยากได้จำเป็นจริงๆแบบขาด1ตัวก็โอเคทำได้นะครับ2นะครับต้องมีเกียร์ support เพราะว่าแน่นอนครับว่าแร่ Ranger เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ปล่อยตัวก็จะช้าลงนะครับถ้ามีเกียร์ support เนี่ยมันก็โอเคสุดท้าย3ความสามารถ9ดาวครับคือบางตัวเนี่ยมันอาจจะต้องได้ความสามารถที่ดีที่สุด ไม่งั้นมันก็จะไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นแล้วนะครับสมมติขึ้น9ดาว160ได้ความสามารถที่มัน support จริงๆเช่น จะแบบต้านหยุด5ต้านแร่พันอันนี้ยกตัวอย่างนะ หรือแบบ เป็นหยุด5วินาทีหรือประมาณนี้คือเป็นความสามารถสำคัญอย่างเงี้ยหรือร่างโคลนหรือลาดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมีเกียร์ support อันนี้มันก็จะคุ้มต่อการใช้งานนะแต่ว่าส่วนใหญ่คือถ้าเกิดผมไม่เสี่ยงก็จะแบบว่าใช้ Hyper Max ไปในกรณีที่ตัวนั้นๆนะเราไม่ได้เอามันมาแบกนะหรือเอามาเสริมก็ผมว่า Hyper Max ก็ใช้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ของผมจะไม่มี ID ไหนเลยนะครับที่ ใช้ Engine หรือ Ludo เป็น9ดาวผมไม่ขึ้นเลยเพราะผมมองว่า ไม่ว่าจะเป็นลาดนะครับหรือว่า ต่อต้านใช้แร่ต่อต้านลดแร่พันหรือว่าไอต่อต้านไอเทมเนี่ยผมมองว่ามันเฉยๆผมก็เลยมองว่าไม่จำเป็นต้องขึ้น9ดาวนะครับแต่ว่าพรเนี่ยน่าสนใจทั้งคู่ฉะนั้นเดือนนี้อยากจัดอะไรก็เอาตามชอบส่วนแผนอะไรที่จะมาก็ตามนั้นครับก็มาก็เห็นไม่มาก็ได้ดองได้เปิดเดือนถัดไปฉะนั้นเนี่ยพฤศจิกาผมบอกเลยนะครับว่า อาจจะเป็นเดือนที่แบบว่าอาจจะต้องเสียทรัพย์ก่อนเดือนธันวาก็ได้เดี๋ยวรอดูรอติดตามนะเผลอๆอาจจะเป็นเดือนนี้ก่อนก็ได้นะฉะนั้นอยากจัด Ranger Gear Pack จะเติมเปิดเติมตุนนะครับอาจจะการันตีนะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้ครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะจดทะเบียนต้องตามกฎหมายรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วเจ้านี้เลยครับ ACK เป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะนะครับก็แต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะมาใครพร้อมไปจัดได้เลยครับก่อนได้ Ranger Gear Pack ตั้งแต่จากร้าน ACK นะครับอ่ะ Ruby ปิดลีกมาบอกหน่อยว่าดวงดีกันบ้างหรือเปล่าผมเห็นคนอื่นเปิดได้ผมว่าเปิดไม่ได้มา2สัปดาห์ติดแล้วนะครับอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะขอให้ได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ